สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามาดูถั่วนะคะ ถั่วที่ปลูกไว้กำลังงามนะคะ และถั่วที่พวกเราปลูกนี่แหละค่ะพวกเราก็จะนำไป แปรรูปหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะ ต้มขายนะคะ เก็บไว้ทำแห้งนะคะ หลายๆอย่างเลยค่ะนี่ละอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกนะคะสองที่ณขณะนี้ก็ต้นโตประมาณนี้แล้วนะคะ กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ไหมจะมาแปรรูปนะคะ ถั่วคั่วนะคะ แม่ไหมก็จะนำถั่วนี้นะคะ ที่อันนี้เป็นของ รอบที่แล้วนะคะ ที่ปลูกแล้วก็เราก็เหลือไว้ทำแห้งนะคะ พวกเราจะขาย ขายถั่วต้มแล้วก็ขายสดด้วยใครจะซื้อ ถั่วสดๆเนี้ยพวกเราก็ขายเหลือทำแห้งเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างนี้ละค่ะทำขนมข้าวต้มอะไรพวกนี้นะคะ นี่ก็กำลังทำถั่วคั่วไว้ใส่ยำมะม่วงขาย แม่ไหมก็จะได้ให้ลูกค้าได้ได้เยอะด้วย เพราะว่าเป็นถั่วที่เราปลูกเอง เราไม่ได้ซื้อที่ตลาดนะ เราก็สามารถให้ลูกค้าได้เยอะ แม่ก็ใกล้จะทำเสร็จแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะพอแล้วล่ะค่ะเนี่ย หลังจากที่แม่ไหมได้ถั่วมาแล้วแม่ไหมก็จะนำถั่วมาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จก็ตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะแม่ไหมก็เอามาลงเลย เดี๋ยวเราจะคั่ว ให้น้ำที่เราล้างนะคะ แห้งไปสักพักก่อน ก็จะคั่วไปแบบนี้นะคะ จนกว่าน้ำจะแห้ง เนี่ยค่ะคั่วแบบนี้ไปก่อน คั่วถั่วนี้ก็ จะหยุดพักได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เวลาที่รู้สึกเหนื่อย ก็จะเดินไปไหนไกลๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถั่วจะไหม้ซะก่อนนะคะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วค่ะ เอาแค่พอ น้ำที่เราล้างนะคะ แห้งนะคะ หลังจากที่น้ำแห้งแล้วแม่ไหมก็จะใส่น้ำมันปาล์มลงไปนะคะ เป็นน้ำมัน ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็คั่วต่อไปเรื่อยๆ คราวนี้ก็คั่วจนกว่าถั่วจะสุกเลยค่ะ เดินไปไหนไกลไม่ได้นะคะ ช่วงนี้พักได้นิดหน่อยนะคะ ถ้ารู้สึกเหนื่อย จากนั้นก็กวนเขาตลอดเวลาเลยนะคะ ที่จริงแม่ไหมก็ทำถั่วคั่วมา เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะต้องทำใส่ในยำมะม่วง หรือว่ายำแหนมที่แม่ไหมทำขายนะคะ แม่ไหมไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะ แม่ไหมจะใช้น้ำมันเยอะกว่านี้ค่ะ ก็จะทำแบบที่แม่ของแม่ไหมสอนมานะคะ ว่าต้องใส่น้ำมันก่อนแล้วก็เอาถั่วลงไปทอดอย่างเงี้ย แล้วน้ำมันก็เหลือทำให้เราต้องทิ้งน้ำมัน แต่ว่าวิธีนี้นะคะ แม่ไหมว่าดีมากๆเลยค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วเราก็เห็นถั่วได้ชัดเจนด้วยว่าตอนนี้ถั่ว อ่าได้สีขนาดไหนแล้วเราอยากให้ถั่วกรอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าตอนที่ทอดอ่ะที่แม่ไหมทอดอ่ะแม่ไหมก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถั่วออกมาบางทีก็ไหม้ค่ะ อันนี้เราเห็นชัดเจนนะคะ แล้วสีก็สวยด้วยค่ะ แล้วแม่ไหมก็ ทำออกมาสำเร็จแล้วนะคะ และถ้าจะดูว่าเขาสุกหรือยังนะคะ หมายถึงว่ากรอบได้ที่หรือยัง แม่ไหมก็จะใช้วิธีการชิมนะคะ ชิมดูนะ ถ้าเขายังไม่สุกเนี่ยเขาก็จะยัง ยังเหมือนที่เรากินถั่วดิบเลยนะคะ นี่แม่ไหมก็จะพอแล้วนะคะ เพราะว่าสีเขาเข้มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเอาไปพักให้เย็นเนี่ยเขามีความร้อนอยู่สีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะ แล้วทดสอบการชิมเนี่ยก็คือสุกแล้วก็กรอบแล้วค่ะ ยิ่งถ้าเขาหายร้อนเขาก็จะกรอบมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวแม่ไหมก็จะพอแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะไปเทใส่ถาดไว้นะคะ เพื่อให้เขากระจายความร้อนออกนะคะ ก็จะได้เย็นตัวเร็วๆนะคะ นี่ทำแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยนะคะนี่ โอ้แม่ไหมเพิ่งรู้นะคะ ว่าเขาทำกันอย่างนี้นี่เองไม่น่าละค่ะ เห็นคนอื่นทำไมเขาทำถั่วทอดได้สวยงามสีสวยจังเลยนะคะ เราทำนี่แหมอมน้ำมันเชียวค่ะ นี่สูตรนี้เลยค่ะ เอาไปทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะนี่ อันนี้แม่ไหมทำขายจริง ๆนะคะ นี่แม่ไหมทำใส่ยำมะม่วงค่ะ นี่นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ กรอบน่ากินเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ